สวัสดีครับ คลิปนี้มาเฉลยข้อสอบข้อที่7นะข้อสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะ ก็ขอบคุณนะคนรวบรวมข้อสอบแล้วก็น้องๆที่สอบรุ่น TU86 ทุกคน ข้อสอบข้อที่7นะกำหนดให้ ABC เป็นสามเหลี่ยมซึ่งมีนะ AB ยาวเท่ากับ3คูณ square root 113 BC ยาวเท่ากับ square root 701 D เป็นจุดกึ่งกลาง AC นะ BD ยาวเท่ากับ square root 170 จงหาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะแล้วก็ตัวเลือกเหมือนเดิมนะ1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4นะเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปว่าจุดอ่อนของตัวเลือกนี้คืออะไร ลักฉุยฉายเลือกฉุยฉายอันนี้ก็เป็นภาษาตำรานะ วาดรูปประกอบนะ A B C ด้านตรงข้ามมุม A นะ square root 701 ด้านตรงข้ามมุม C 3คูณ square root 113 BD ยาวเท่ากับ square root 170 นะ B ไม่รู้ค่าติดไว้ก่อน D เป็นจุดกึ่งกลางก็ว่าด้านนี้ก็ B ส่วน2ด้านนี้ก็ B ส่วน2นะ A กำหนดแล้ว C กำหนดแล้ว D square root 170 สูตรนี้มาจากเนี่ย Apollonius theorem นะมีก็ใช้เลยนะไม่มีก็เดี๋ยวไปใช้วิธีที่2ถัดไป สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปหมายเลข 709 A กำลัง2นะแทนค่าละนะ C กำลัง2แทนค่าละคำนวณออกมานะ 2D กำลัง2แทนค่าละนะ คำนวณค่าได้ b เท่ากับ2คูณ square root 689นะรู้ค่า a รู้ค่า b รู้ค่า c แล้วนะความยาวเส้นรอบรูปส่วน2นะ s a บวก b บวก c ส่วน2นะคำนวณค่านะคำนวณทีเดียวก็ได้นะแต่นี้แยกให้เห็นว่า s คูณ s ลบ a นะ s ลบ b คูณ s ลบ c นะแทนค่าไป นะ คำนวณแล้วนะเสร็จแล้วก็ถอดรูท นะ ลักฉุยฉายเลือกฉุยฉายนะ ฉุยฉายเห็นลงท้ายด้วยเลข9นะฉุยฉายกล้าเลือกตัวเลือก333ไหม นะถ้าไม่กล้าเลือกก็ไปหาลากต่อไป เห็นไหมนี่คือ นะประโยชน์ที่ได้จากตัวเลือกนะ333หลักหน่วยเลข9มีตัวเดียวแหละนะ ไม่กล้าเลือกก็ถอดรูทไปกล้าเลือกก็เลือกเลย นะสนใจข้อพิสูจน์นะ Heron Formula ก็ไปดูคลิปหมายเลข296นะไม่รู้จักสูตรนะ Apollonius Theorem ไม่เป็นไรนะมาใช้พีทาโกรัสกัน ลากเส้นตั้งฉากนะความสูงของสามเหลี่ยมจากฐานตัวนี้นะ h นะ ให้ตัวนี้เป็น x นะก็แปลว่าท่อนนี้นะ b 2ลบ x ท่อนนี้ก็ต้องเป็น b ส่วน2บวก x สามเหลี่ยม BDE นะสามเหลี่ยมรูปนี้นะ x กำลัง2บวก h กำลัง2เท่ากับ d กำลัง2อันนี้ก็มาจากพีทาโกรัสนะ สามเหลี่ยม BAE ก็สามเหลี่ยมมุมฉากอีกนะ c กำลัง2เท่ากับ h กำลัง2บวก b ส่วน2บวก x ทั้งหมดกำลัง2นะแล้วก็แทนค่านะ c กำลัง2ความสูงเนี่ย h กำลัง2มาจากบรรทัดนี้นะเนี่ย h กำลัง2 170ลบ x กำลัง2ต่อไปสามเหลี่ยม BCE นี่ BCE a กำลัง2เท่ากับเนี่ยความสูง h กำลัง2แล้วก็ด้านนี้ b ส่วน2ลบ x ทั้งหมดกำลัง2 h กำลัง2แทนค่าไปละเนี่ย ต่อไปก็แก้สมการเนี่ย จากสมการนี้เนี่ยกระจายแล้วนะเหลือตัวแปร bx สมการนี้กระจายแล้วเหลือตัวแปร bx นะ จับบวกกันนะ bx ลบ bx หายไปแล้วนะเหลือ b กำลังสอง ได้ b กำลังสองนะเท่ากับ 2,756 ถอดรูทแล้วก็เหมือนกันนะได้ตัว b ละ รู้ความยาว b รู้ความยาว x เนี่ย ใช้สูตรเลยนะพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ1/2คูณฐานคูณสูง หลักคิดแบบเดียวกันเลยนะ เวลาสอบฉุยฉายกล้าเลือกไหม หลักหน่วยเป็นเลข9นะตัวเลือกมี4ตัว1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4นั่นคือจุดอ่อนของตัวเลือกนะหยิบมาใช้ประโยชน์เลยนะ อย่าไปถอดรูทในห้องสอบเสียเวลานะ ลักฉุยฉายเลือกฉุยฉายก็นะ วาดรูปเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะวิธีที่3นะโจทย์ให้มาแค่นี้ A B C นะ สร้างรูปให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเลยนะเส้นนี้ขนานด้านนี้นะ AE ขนานด้านนี้ สี่เหลี่ยม ABCE เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ สามเหลี่ยม BEC นี่นะ BEC นะ cos เซตานะ BE กำลังสองบวก BC กำลังสองลบ CE กำลังสองหารด้วย2เท่าของ BE BC แล้วก็แทนค่านะ คำนวณออกมาแล้วนะ cos เซตาคือ 91 ส่วน root 170 root 701 ต่อไปนะ sin เท่ากับ square root 1ลบ cos กำลังสอง คำนวณค่า sin เซตาได้ละนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนนี้นะก็สามารถเขียนในเทอมของนะ1ส่วน2นะคูณด้านนี้คูณด้านนี้คูณกับ sin เซตา อันนี้ก็ลอกมานะรู้จาก sin เซตาละ สามเหลี่ยมนะ A B C นะ A B C E เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนี่นะ พันสามเหลี่ยมสีเขียวครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน สามเหลี่ยม A B C ก็ครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม A B C ก็เลยเท่ากับ นะ ครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C E นะ A B C E เป็น2เท่าของพื้นที่สีเขียวตัวนี้นะ ตัดกันแล้วก็เหลือพื้นที่สีเขียว1ส่วน2นะ BE คูณ BC คูณ sin เซตา นะแทนค่าแล้วก็คำนวณกันนะ ได้333เหมือนกันนะ ก็วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะแนะนำไว้3วิธีก็ไปเลือกใช้ตามความเหมาะสม นะเมื่อกี้ชี้ให้เห็นจุดอ่อนของตัวเลือกแล้วนะ333นะดูหลักหน่วยก็ได้คำตอบละ ลักเซียวฮื้อยี้เลือกเซียวฮื้อยี้นะ เซียวฮื้อยี้เขาใช้เคล็ดวิชาแม็กมินนะเขาพบว่า พื้นที่สามเหลี่ยม ABC นั่นน่ะ1ส่วน2นะ BA BC คูณไซน์เซตามุมนี้ไซน์ B นะ แต่ไซน์มีค่าไม่เกิน1นี่คือ นะค่าสูงสุดของไซน์ที่เป็นไปได้ นะก็แปลว่านะ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC มีค่าไม่เกินนะ425หรอกนะ ผู้กำกับส่งตัวเลือกมาช่วย นะ44ก็เลยตัดทิ้งไป คำแนะนำจากเซียวฮื้อยี้นะ รู้ได้ยังไงว่ารูท 113นะมีค่าประมาณเป็น 10.7 นะก็ไปใช้ความรู้นักเรียนมัธยมต้นก็แล้วกันนะหารากที่ 2 โดยการตั้งหารยาว หรือใช้สูตรนี้นะ รูทของ x บวก delta x นะเท่ากับ root x บวก delta x หารด้วย2คูณ root x นะ113เราก็มองไป2ส่วน เลือกตัวนี้เป็น 100เพราะถอดรูทง่าย ที่เหลือปัดไปเป็น 13 แล้วก็แทนค่าสูตรนะการประมาณค่าจะใช้ 2 ตำแหน่งหรือ3 1 ตำแหน่งก็ได้นะทำนองเดียวกันนะ701นะเลือกเลขที่ใกล้ 701 และถอดรูทได้ง่ายก็ 625นะ delta x ก็ 76นะใช้สูตรครั้งหนึ่งเพราะค่าประมาณของ square root 701 ก็ 26.5 นะจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะ จะไปประมาณโดยการตั้งหารยาวตามมาตรฐานคณิตศาสตร์ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากเซียวฮือหยีนะสนใจนะข้อพิสูจน์ในกรอบสีฟ้าตัวนี้ก็ไปดูคลิปหมายเลข 161นะพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ